ไม่เคยเห็นในหอมาก่อนเลย แต่ที่สำคัญ มาทำอะไรชั้นห้านะ มาหาแมวเหมือนกันเหรอ
เด็กน้อยหวาดกลัวแทบเสียสติ สิ่งที่เขาพบเห็นมันสยดสยองที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นตั้งแต่เกิดมา